ບ່າວລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືຕ່າງປະເທດເນາະ?
ເຈົ້າ ໄດ້ເບິດເຈົ້າ.
ໄດ້ເບິດເນາະ. ເລື່ອງອາຍຸເພິ່ນເດ?
ອາຍຸເທົ່າໃດກໍໄດ້ເຈົ້າ.
ເທົ່າໃດກໍໄດ້
ບໍ່ຈຳກັດອາຍຸເຈົ້າ.
ບໍ່ຈຳກັດ.
ເຈົ້າ.
ມີໄດ໋ສາວແໝ່ມເອີຍ ທີ່ວ່າ 60-70 ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ຄັນວ່າບໍ່ຈຳກັດອາຍຸນີ້ເພິ່ນນີ້ ເພາະທາງ FC ຂອງເຮົາກໍແບບຄ່ອນຂ້າງວ່າອາຍຸຫຼາຍເນາະ. 60-70 ນີ້ໂອ້ລົມໄດ້ບໍ່? ໂດຍ ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ຂອງສາວຫຼ້ານ້ອຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃກ້ຫຼືຢູ່ໄກເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບຂອງສາວຫຼ້ານ້ອຍອີກແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ. ມື້ນີ້ກໍເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະທຸກຄົນ ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫາທາງສາວໂສດເນາະ ຊຶ່ງສາວໂສດຜູ້ນີ້ເພິ່ນກະຢາກອອກມາເປີດໃຈເປັນຄັ້ງແລກທຸກຄົນເລີຍ. ຊື່ສຽງຮຽງນາມຂອງເພິ່ນ ສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຜ່ານມາເພິ່ນເຄີຍມີຄອບຄົວບໍ່ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານຂອງສາວໂສດແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ. ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍຊິຂໍອະນຸຍາດເຂົ້າໄປໂອ້ໄປລົມ ເຂົ້າໄປສອບຖາມເພິ່ນເນາະ ທີ່ມາທີ່ໄປຄອບຄົວເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນ. ໂດຍ ຄັນວ່າຜິດພາດປະການໃດ ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າໜາວແຮງໆທຸກຄົນເລີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດໜາວຢູ່ບໍ່ເນາະ. ໂດຍ ກໍຢ່າລືມດູແລສຸຂະພາບນຳເດີທຸກຄົນເດີ. ກໍໂອເຄເນາະ ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍຊິບໍ່ເວົ້າຫຼາຍທຸກຄົນເລີຍ ກໍຊິເຂົ້າໄປຫາທາງສາວໂສດເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂດຍ ກໍໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເປີດພາບມາກະຢູ່ກັບສາວໂສດທຸກຄົນເດ້. ກ່ອນອື່ນກໍຊິຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີກ່ອນເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທັງສາວໂສດ ທັກທາຍກັນຍາມຕອນ 10 ໂມງເນາະມື້ນີ້. ຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ ມີຊື່ວ່າແນວໃດເນາະ?
ຊື່ແໝ່ມເຈົ້າ.
ຊື່ສາວແໝ່ມບໍ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ອາຍຸຈັກປີ?
ອາຍຸ 23.
ອາຍຸ 23 ປີ.
ເຈົ້າ.
23 ປີນີ້ ທີ່ຜ່ານມາເຄີຍມີຄອບຄົວບໍ່?
ເຄີຍມີເຈົ້າ.
ເຄີຍມີເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ມີລູກນຳກັນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ມີລູກຊາຍຜູ້ໜຶ່ງເຈົ້າ.
ໂດຍ ລູກຊາຍຜູ້ໜຶ່ງເນາະ. ເຖິງຂັ້ນແບບວ່າຜູກແຂນແຕ່ງງານຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ອ່າ บ่ทันเทื่อเจ้า
ยังบ่ทันได้แต่งเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเลิกรากันก่อนบ่
เจ้า
โดย ใช้ชีวิตคู่กับเพิ่นนี่ประมาณจักปี
โอ้ ปีสองปีนี่แหละเจ้า
อืม อือๆๆโดย แต่ก็คือได้เลิกรากันเนาะ ได้แยกทางกันแล้วทุกคนเลย
เจ้า
สาเหตุก็มีหลายอย่างเนาะ <coughs> ก็คือมื้อนี้ก็ออกมาเปิดใจเนาะ
เจ้า
โสดมาจักปีแล้ว
ครึ่งปีแล้วเจ้า
ครึ่งปีแล้วเนาะ โอ้ เต๊อะ คือว่าผู้จบผู้งามอยู่ คือว่าโสดมาได้ครึ่งปี
เจ้า
<laughs> ออกมาเปิดใจในมื้อนี้อยากโอ้ลมผู้บ่าวทางใดน้อ
เป็นทางใดก็ได้ ขอคะแนนจริงใจเจ้า
อืม อือๆๆบ่ว่าสิผู้บ่าวลาว ฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ
เจ้า เจ้า ได้เบิดเจ้า
ได้เบิดเนาะ เรื่องอายุเพิ่นเดะ
อายุเท่าใดก็ได้เจ้า
เท่าใดก็ได้บ่
บ่จำกัดอายุเจ้า
บ่จำกัด
เจ้า
มีได๋สาวแหม่มเอ้ยที่ว่า60-70แบบนี้หั้นนะ
โอ้
คันว่าบ่จำกัดอายุนี่เพิ่นนี่ เพราะทาง FC ของเราก็แบบค่อนข้างว่าอายุหลายเนาะ
โอ้
60-70นี่โอ้ลมได้บ่
ก็ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ลมได้เจ้า
ลมได้เนาะ เออ โดย ก็คือโอ้ลมได้เบิดเนาะ50-60
เจ้า
ก็ลองคุยเบิ่ง คันว่าแม่นบ่แม่นก็จั่งว่ากันเนาะ
เจ้า
โดย ขออนุญาตถามคนเก่านี่อายุเท่าใด
ไล่เลี่ยกันนี่แหละเจ้า
อืม อือๆๆโดย บัดนี้ก็เลยว่าบ่จำกัดอายุเนาะ
เจ้า เจ้า
มักผู้ชายแบบใด
แบบใดก็ได้เบิดเจ้า บ่จำกัดเจ้า
<laughs> ได้เบิดบ่
เจ้า
เออ เรื่องบุคลิกหน้าตาเพิ่นเดะ
บ่เกี่ยวเจ้า ขอเพียงนิสัยดีแล้วก็รับเราได้เจ้า
บ่เกี่ยวเนาะ อืม อือๆๆเน้นที่นิสัยมากกว่าเนาะ
เจ้า
หน้าตานี่บ่สำคัญ
แม่นเจ้า
โดย อย่างเช่นแบบเพิ่นก็เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดคือกันก็ได้บ่
ได้เจ้า บ่ติเจ้า
โดย ก็โอ้ลมได้เนาะ ว่าสิเป็นลูกหนึ่งลูกสองลูกสามก็ได้บ่
ได้เจ้า บ่เป็นหยัง
อื
คะแนนเข้าใจกันแล้วก็
ม โดย เข้าใจกัน
แม่น
ก็คือสามารถโอ้ลมหรือคบหาเป็นชู้เป็นแฟนกันได้เนาะ <laughs> อย่างเช่นผู้ชายนี่แบบเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์สูบยาเดะ
อันนี้ก็ถ้าในกรณีกินเหล้ากินเบียร์ก็บ่ติคือกัน บ่เป็นหยัง เพราะว่า
อืม
เราก็ กินคือกันหั้นนะ เราก็
โดย ยามเวียกยามงานเนาะ
บ่ติ โอเค แม่น
อย่างผู้ชายสูบยาเดะสะ
สูบยาก็ ได้ หรือบ่สูบก็ดีคือกัน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็บ่สูบก็ดีคือกัน
<laughs> เออ เออๆ คันเป็นไปได้เนาะบ่สูบยิ่งดี
แม่น แม่น
โดย แต่ว่าคันว่าเพิ่นแบบ เพิ่นเลิกบ่ได้บ่ก็เวลามาใช้ชีวิตคู่กับเราก็เวลาสูบก็อยากห่างๆกันแหน่เนาะ
อืม อืมแม่น
ออกไปสูบบ่อนใหม่บ่อิหยังแบบนี้ก็ได้เนาะ
เจ้า
โดย จะขออนุญาตถามเนาะ ออกมาเปิดใจในรอบนี้นี่คืออยากได้แค่คนคุยหรือว่าต้องการสามี
ก็ลองอยากได้แบบคุยคุยกันไปก่อนหั้นนะ
อืม อือๆๆโดย
แบบว่าเข้าใจกันจั่งว่ากันใหม่
โดย เริ่มต้นก็นับจากคนโอ้คนลมนี่แหละเนาะ
แม่น
เออ ๆๆในการที่ว่า โอ้ลมคุยกันไปก่อนนี่คิดว่าต้องใช้เวลาประมาณเท่าใด
ประมาณสักเดือนสองเดือนหรือ3เดือน4เดือนพู้นแหละ คันว่าเข้าใจกันก็
อื ม
จั่งว่าอีกทีหนึ่ง
โดย แต่เริ่มต้นนี่เดือนสองเดือนสามเดือนเนาะ
โดย
เข้ามกเข้าใจกันแล้ว จั่งว่ากัน
โดย
หรือว่าเพิ่นสิมาร้องมาขออิหยังก็คือพร้อมบ่
ถามว่าพร้อมบ่ก็ ตอนนี้ยังบ่ปานใด <laughs> โดย
ตอนนี้ยังบ่พร้อมเนาะ เออ เออๆๆคือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเดะตอนนี้เนาะ
โดย แม่น
เลี้ยงลูกคนเดียวนี่รู้สึกเป็นแนวใดในความรู้สึกนี่
มันก็ ถามว่ามันดีบ่มันก็ดี แต่ว่ามันก็ขาดผู้ช่วยดูแลหั้นนะ
โดย
ถ้าเลี้ยงดูลูกเต้ามันก็บ่ค่อยมีปานใด
อืมอือๆๆๆ โดยฐานะครอบครัวเป็นแนวใด
โดย ก็ทุกข์ยากนี่แหละ เบิ่งเรือนเบิ่งชานก็ยังบ่แล้วหั้นเดะ
อื ม อือๆโดย
ได้ผู้สร้างผู้สาหั้นแหละ พอได้มาปลุกแปลงเรือนช่วยกันหั้นนะ
โดย โดย คือในกรณีที่ว่ามาปลุกแปลงเรือนช่วยกันเนาะ
โดย
คันว่ามีลูกมีผัวไปแล้วนี่
อืม
ต้องให้เพิ่นมาอยู่นำบ่
มาอยู่ก็ได้หรือว่าแล้วแต่บ่มาก็ได้มาก็ได้ โดย
อืม อือๆคันเพิ่นบ่สะดวกมานี่ ทางเจ้าสิสะดวกไปอยู่นำเพิ่นบ่
ไปก็ได้ แม่นถ้าเพิ่
ไปได้เนาะ
นมาบ่ได้เราซักก็ไปหาเพิ่นก็ได้บ่มีปัญหา โดย
อืม อือๆโดย มาบ่ได้ไปได้เนาะ
อืมแม่น
โดยบางทีเพิ่นอาจสิมีเวียกมีงานหรือว่ามีธุรกิจของเพิ่นอยู่ฝั่งนั้นเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เว้าบ่ได้ทุกคนเลย ก็คือไปสร้างไปสานำเพิ่นก็ได้คือกันเนาะ
โดย
ฐานะครอบครัวนี่ถือว่าก็ยังขาดผู้นำอยู่เนาะ
แม่น
ทั้งเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เดะ
ทั้งเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ก็เฒ่าโอ้แหน่
อืม อือๆๆ
บ่ค่อยแข็งแรงแหละ
โด
เฒ่าเบิดแล้ว
ย
โดย
เจ้ามีพี่น้องจักคนทั้งเบิดนี่
มีเอื้อยน้องทั้งเบิดสี่คนรวมเรา มีเอื้อยสอง มีน้องหนึ่ง
อื
โดย
ม อือๆๆ เจ้าเป็นลูกคนที่สามเนาะ
โดย
โดย แต่ละคนมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
เอื้อยมีเบิดแล้ว โดย
ยังแต่น้องบ่
แม่น เหลือแต่น้องชาย น้องหล้า
เออเป็นผู้ชายส่ำเนาะน้องกะ
โดย โดย
เออ โดย โดย ข้าวน้ำแต่ละปีเดะ กุ้มกินบ่
โอ้ บางปีก็บ่กุ้ม บางปีก็ได้40-50นี่มันก็บ่กุ้มแล้ว ครอบครัวใหญ่เด้
อื ม อือๆหลายคนเนาะ
ข้าวนาตาตม นาก็บ่หลายหั้นนะ
โดย โดยไผสะพาเฮ็ดนาแต่ละปีนี่
พ่อ น้องชาย เทื่อก็พี่อ้ายนำพา
อืม
ผู้นำพา
โดยโดยโดย
โดยแม่น
โดย อะ ยังไคแต่ว่ามีผู้นำพาเนาะ
โดย
โดย โดย ปัจจุบันนี้เนาะ ปัจจุบันนี้ทางเจ้านี่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่บ่
นี่ยังบ่มีเวียกเฮ็ดเลย ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืมอือ
บ่มีเวียกเฮ็ด กำลังหาอยู่ บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่หั้นนะ
ๆ โดย โดย อยากเฮ็ดเวียกงานหยัง
ถ้าเป็นไปได้ก็เฮ็ดนำบ้านนำหยังนี่แหละ เวียกหยังก็ได้หั้นนะ
อื ม โดย โดย
เพื่อมัน
คิดอยากลงไปไทยอยู่บ่
ลงไปไทยบ่ ก็อยากไปอยู่ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากลงไปอยู่
โดย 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 บ่แน่เดะเนาะ เผื่อมีคนโอบคนลม
แม่น
อยู่ทางนั้นอาจสิไปได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าคันว่าไปนี่ ทางลูกนี่ต้องอยู่กับไผ
อยู่นำแม่แหล้ว ลูก
อืม
เอาไปนำบ่ได้เดะ
อยู่นำแม่เนาะ โดย เพิ่นได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วบ่
ยัง ประมาณปีหน้าพู้นแหละเข้า โดย
โดย โดย โดย แต่เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
อืม โดย โดย ตั้งแต่ว่าเลิกรากันไปทางพ่อเพิ่นก็บ่ได้ส่งเสียอิหยังบ่
แม่น
อื
บ่
ม ค่าใช้จ่ายอิหยังนี่มีแต่ทางเจ้ารับผิดชอบเบิด
แม่น
โอ้ โดย โดย ถือว่าหนักพอสมควรเนาะ เป็นผู้หญิงตัวน้อยน้อยเลี้ยงลูกคนเดียวทุกคนเลย ก็คือรอบนี้ก็ตัดสินใจออกมาเปิดใจเนาะ ผ่านโซเชียลหาคนโอ้คนลม คันเจอคนมักรักก็อาจสิสร้างครอบครัวเลยก็มีเนาะ
แม่น
<laughs> โดย โดย เรื่องหน้าตาสีผิวเพิ่นนี่ต้องจำกัดบ่
บ่ บ่ได้จำกัด
สีผิวเพิ่นเป็นคนแนวใดก็ได้บ่
แม่น แบบใดก็ได้
อืม เจ้ามักผู้บ่าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
ถามว่าเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยังก็ ห้องล้าห้องการก็ดี หรือเป็นแบบพนักงานบริษัทก็ดี หรือว่าแนวใดก็ได้ ได้เบิด
อื
บ่จำกัด
ม ได้เบิดเนาะ
แม่น
โดย อย่างเช่นแบบเพิ่นนี่เป็นอาชีพชาวไร่ชาวสวนแบบนี้เดะ
ก็ได้เบิด บ่ติ
ได้เบิดเนาะ
ขอเพียงได้เบิด โดย
อืม เรื่องแบบฐานะเพิ่นก็บ่ได้จำกัดบ่ เรื่องฐานะเพิ่นนี่
ฐานะก็บ่จำกัด โดย คะแนนคุยกันรู้เรื่องแล้วก็
คัน
ເບິ່ງແຍງຄອບຄົວເຮົາໄດ້ ເຮົາກໍໂອເຄແລ້ວສ່ຳນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຖືວ່າບໍ່ມີບັນຫາຫຍັງເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິທຸກຍາກລ່ຳລວຍກໍສາມາດເຂົ້າມາໂອ້ລົມເຈົ້າໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ມີທາງຕິດຕໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ເຟສ ລາຍມີບໍ່?
ເຟສ ລາຍ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີໂທລະສັບ. ແມ່ນ.
ບໍ່ມີໂທລະສັບບໍ?
ໂດຍ.
ອ້າວ ບາดນີ້
ໂທລະສັບກໍບໍ່ມີ ເຮັດແນວໃດບາດນີ້
<laughs>
ຢາກຕິດຕໍ່ຢູ່ ຫາກບໍ່ມີໂທລະສັບເດ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຄືຊິບັນຫາຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ສົມມຸດວ່າມີຄົນມັກຄົນຮັກນີ້ກໍຄືຊິໂອ້ລົມເປັນການສ່ວນໂຕນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າຍາກເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີແນວຕິດຕໍ່ນຳເພິ່ນເດ້.
ໂດຍ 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 ເອົ້າ ຄັນມີຄົນມັກຄົนຮັກນີ້ ຊິໃຫ້ເພິ່ນເຮັດແນວໃດ? ໃຫ້ເພິ່ນມາຫາໂລດບໍ່?
ຖາມວ່າມາຫາໂລດບໍ່?
<laughs>
ມາຫາໄດ້ນະ ເຮົາຍັງບໍ່ມີແນວຕິດຕໍ່ນຳເພິ່ນເດ້ ແຕ່ຖ້າມີແນວຕິດຕໍ່ກໍສື່ສານ. ຖາມວ່າມາຫາໄດ້ບໍ່? ມາຫາໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ສົມມຸດວ່າເພິ່ນໃຫ້ທາງຢູທູບພາມາເນາະ ພາມາເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານ ກໍຄືມາໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ ບໍ່ມີບັນຫາ.
ຊິຍາກຕົງທີ່ວ່າບໍ່ມີໂທລະສັບໃຊ້ເນາະ. ໃນໂທລະສັບແບບມັນເສຍມັນຫຍັງບໍ່?
ມັນຕາຍ ໂທລະສັບເພ ແຕ່ກ່ອນກໍມີ ແຕ່ວ່າມັນເພ ມັນຕົກນ້ຳ ມັນຫຍັງຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປສ້ອມໄປແປງບໍ່?
ມັນແບບ ມັນແປງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ມີທຶນໄປແປງມັນນຳ ແປງມັນກໍແພງ ສ່ຳຊື້ເຄື່ອງໃໝ່ເລີຍຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈວ່າບໍ່ແປງມັນ ກໍເລີຍວ່າປ່ອຍໃຫ້ມັນຕາຍເລີຍ.
ໂດຍ ຄັນມີເງິນກໍຊື້ເຄື່ອງໃໝ່ດີກວ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ກໍຄືຄັນວ່າມີຄົນໃດທີ່ວ່າມັກຮັກ ຢາກໂອ້ຢາກລົມນີ້ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ຜ່ານທາງຢູທູບກ່ອນເນາະ.
ໄດ້.
ຢາກໂອ້ຢາກລົມຍາມ ຫຼືວ່າຢາກທຳຄວາມຮູ້ຈັກເນາະ ພຸ້ນແຫຼະ ຈົນກວ່າຊິມີໂທລະສັບເນາະ.
ແມ່ນ ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າເດີສາວ ຄັນວ່າມີໜຸ່ມໆເພິ່ນນີ້ເນາະ ຍື່ນຂໍ້ສະເໜີມາໃຫ້ ຊິຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ພ້ອມດູແລ ແຕ່ຕ້ອງຄົບຫາກັບເພິ່ນແບບນີ້ຫັ້ນນະ ທາງເຈົ້ານີ້ໂອເຄບໍ່?
ໂອເຄ ບໍ່ຕິ ໄດ້ເບິດ.
ໄດ້ເບິດບໍ່?
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າອາຍຸເພິ່ນນີ້ປະມານ 50-60 ໄດ໋.
ໂອ້ ໄດ້ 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 ໄດ້.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ບໍ່ຕິ.
ເປັນທັງເຖົ້າແມ່ກັບລູກບໍ່ຫະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ເຖົ້າແລ້ວ.
ອາຍຸເພິ່ນຈັກປີແລ້ວຫະ?
ໂອ້ 60 60 ກວ່າແລ້ວ.
ປ້າ ເນາະ ໂດຍ ອາຍຸຫຼາຍພໍສົມຄວນທຸກຄົນເລີຍ ສຽກໄດ້ລູກເຂີຍກາງມາແລ້ວລະເນາະ.
<laughs>
<laughs> ເອີ ຖືວ່າເລື່ອງໜຸ່ມໆ ເລື່ອງນັບຕັ້ງແຕ່ອາຍຸເນາະ ໜ້າຕາ ສີຜິວນີ້ບໍ່ຈຳກັດ ໄດ້ເບິດ ແນວໃດກະ ຄືວ່າແບບ ແລະມີສ່ວນໃດທີ່ວ່າທາງເຈົ້ານີ້ບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກໃນໂຕຜູ້ຊາຍນີ້?
ບໍ່ມັກກະຄື ສິ່ງທີ່ບໍ່ມັກກະຄື ເວົ້າໄດ້ບໍ່?
ເວົ້າໄດ້.
<laughs> ບໍ່ມັກຄົນແບບເສເພ ບໍ່ມັກແບບ ບໍ່ຟັງຄວາມ ບໍ່ຮູ້ຄວາມ ບໍ່ຮູ້ຈັກຜູ້ນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ປະມານນີ້. ແລ້ວກໍບໍ່ແບບຕິດໝູ່ຕິດພວກຫຼາຍ ບໍ່ຄ່ອຍມັກ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຄັນເປັນແບບນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາເຂົ້າມາໃນຊີວິດບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຕ້ອງເປັນຜູ້ຊາຍທີ່ວ່າຮູ້ຈັກຫາ ຮູ້ຈັກສ້າງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ໝູ່ນີ້ກໍຄືເຮົາມີໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງເປັນເວລ່ຳເວລາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊິໄປຫາໝູ່ຫາຄູ່ກະໄປທຸກມື້ກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs> ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າອາກາດຄ່ອນຂ້າງໜາວເນາະມື້ນີ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປບຸນບໍ່?
ບໍ່.
<laughs> ຢ້ານວ່າໄປບຸນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ມັກຫຼິ້ນມັກທ່ຽວຢູ່ບໍ່? ສ່ວນໂຕເຈົ້າເອງ.
ບໍ່ ບໍ່ຄ່ອຍໄປ. ແມ່ນ. ສ່ວນມາກກໍມີແຕ່ຢູ່ນຳເຮືອນນຳຊານນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຄ່ອຍໄປໃສ.
ໂອ້ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປທາງໃດ. ຄັນຜູ້ຊາຍເຂົ້າມາກໍຄື ຂໍຄົນທີ່ແບບວ່າບໍ່ຫຼິ້ນບໍ່ທ່ຽວເກັ່ງດີກວ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ມັນຊິໄດ້ເຂົ້າກັນໄດ້ເດ້. ຄັນເພິ່ນແບບນັດເຈີຢູ່ແຖວມຸກແບບນີ້ນະ ເຈົ້າກ້າໄປບໍ່?
ຖາມວ່າກ້າໄປບໍ່? ກະຖ້າກ້ານັດກະກ້າໄປ.
<laughs> ເອີ
ໂດຍ.
ໃຜຊິໃຈຊະເນາະທຸກຄົນ. ກ້ານັດກໍຄືກ້າໄປເນາະ. ບາງທີເພິ່ນກໍພາໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວ ໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳບໍ່ເນາະ. ໄປທຳຄວາມຮູ້ຈັກກັນ. ເພິ່ນກ້ານັດ ເຮົາກໍກ້າໄປເນາະ. ໃຈມາໃຈກັບທຸກຄົນເດ້. ຖືວ່າບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍໂອເຄເນາະ ເລື່ອງສ້າງຄອບຄົວນີ້ນະ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ພ້ອມປານໃດເນາະ. ຢາກໄດ້ຄົນດູແລ ຄົນສຶກສາເບິ່ງໃຈກັນກ່ອນ. ຈັ່ງໃດກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ສູ້ໆຕໍ່ໄປ. ຕິດຕົງທີ່ວ່າຍັງບໍ່ມີທາງຕິດຕໍ່ທຸກຄົນເລີຍ.
ແມ່ນ ຍັງບໍ່ມີແຕ່ທາງຕິດຕໍ່ນີ້ແຫຼະ ຍັງວ່າຄັນວ່າມີທາງຕິດຕໍ່ກໍຄືຊິດີຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ.
ມັນຊິງ່າຍກວ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ອັນນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າລຳບາກແດ່ສັກໜ້ອຍ. ແມ່ນ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຄັນເຈີຄົນທີ່ມັກຮັກ ຢາກໂອ້ຢາກລົມນຳເຮົາອີ່ຫຼີເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນອາດຊິຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດທາງເຮົາກໍຊິຂໍໂຕກັບກ່ອນເນາະ ບັດນີ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສູ້ໆຕໍ່ໄປເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.